ด้วยความเชื่อของคนโบราณและคนอีสานอ่ะเขาบอกว่างานศพอ่ะเด็กไม่ควรไปก็เลยแบบชนแล้วเขาก็แบบ ตาย ก็คือตายเขาเรียกว่าทั้งตายโหงด้วยแล้วก็ตายท้องกลม
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมวันนี้นะครับเรา
สวัสดีครับ
ครับ
อยู่ในบรรยากาศทึมๆนะครับกับ รายการฉลามซนรับฮาโลวีนกันนะครับผมวันนี้ก็จะมีการมาเล่าเรื่องผี ให้ทุกๆท่านได้รับฟังนะครับผมก็มีผมนะครับ ทาง MSC สลัดฟรีดอมนะครับเอ็มเร่มาเป็นพิธีกรในวันนี้นะครับพร้อมด้วยกัปตันทีมของผมนะครับผมมากานิชินะครับ แล้วก็จะมี
ครับ
ทางคุณจูนออกซี่นะครับผมจาก สตรีมเมอร์ของเรานะครับรวมไปด้วยผู้ชมของเรานะครับ Uncle Ben นะครับน้องจุนจาก Tekken นะครับ
สวัสดีครับ
แล้วก็มีดารินะครับจาก FIFA Online 4 นะครับผมคุณสครีมจาก Hearthstone แล้วก็คุณป๊อปจาก PUBG Mobile นะครับผมคนเล่าของเรานะครับจะเป็นทางแคปอาร์มของผมนะครับอากานิชิแล้วก็คุณจูนออกซี่ที่มาในเรียกได้ว่า mood tone ขาวดำนะครับก็สำหรับการเล่าของเราในวันนี้ให้ Lady First ก่อนแล้วกันนะครับผม ให้คุณจูนออกซี่เป็นคนเล่าก่อนแล้วกันว่าจะน่ากลัวขนาดไหนไปรับฟังกันเลยครับ
เรื่องเล่าของจูนก็คือเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงอันนี้ก็คือแล้วแต่ความเชื่อนะด้วยความที่จูนสมัยนั้นจูนอายุประมาณ10หรือ11ขวบกว่าก็คือเหตุมันเกิดขึ้นตอนเย็นก็คือแบบ คือจูนก็อยู่ที่โรงเรียนเนี่ยแหละแล้วก็แบบเล่นกิจกรรมทั่วไปก็คือเล่นวอลเลย์บอลแล้วทีนี้ก็เหมือนมีเหตุการณ์หนึ่งเหมือนแบบคือด้วยทางที่โรงเรียนจูนอะมาเป็นถนนแบบทางตรงคือถนนใหญ่แล้วทีนี้มันมีถนนแบบเล็กๆแบบเหมือนแบบเลี้ยวไปอีกอำเภอนึงแล้วทีเนี้ย มันเป็นทางที่มีรถบรรทุกค่อนข้างผ่านตลอดเวลา ด้วยความที่แบบว่าเราก็เล่นกีฬาปกติทั่วไปเราไม่ได้สังเกตอะไรแต่สักแป๊บนึงมันมีเสียงแบบเหมือนเสียงรถเขาชนกันอะแต่เราก็ไม่ได้ออกไปดูเพราะด้วยความที่แบบเอ้ยเขาก็น่าจะรถชนนิดๆน้อยๆแบบไม่น่าจะชนใหญ่แต่ก็ถึงขั้นแบบมีโปรเต็กตึงแล้วก็แบบมีเสียงหวอแบบมาเยอะมากแต่เราก็ไม่ได้ออกไปดูนะว่าเฮ้ยใครชนกันหรือแบบใครเกิดอะไรขึ้นแต่ด้วยเราก็แบบ ไม่ได้ ด้วยความเป็นเด็กอะก็เลยไม่ได้ใส่ใจอะไรมากแต่ทีเนี้ยพอกลับมาบ้านอะมันมีข่าวด้วยความที่หมู่บ้านของจูนอะจูนอยู่หมู่13คือซอยหมู่บ้านอะมันเป็นซอยขึ้นเขาและซอยหมู่บ้านของจูนอะเป็นซอยไปวัดด้วยก็คือ จูนอะบ้านอะติดจากวัดเรียกว่า บ้านหลังแรกอะเป็นบ้านของคุณยายแล้วก็จะเป็นทุ่งนาเลย แล้วบ้านหลังที่สองก็คือบ้านจูน และติดกับทุ่งนาก็คือวัดมันจะเป็นภูเขาแบบให้เราแบบ ขี่รถขึ้นไปในภูเขาก็คือเป็นวัดป่าหรือเรียกอีกเขาก็จะเรียกว่าวัดถ้ำเพราะมันมีถ้ำด้วยทีเนี้ยด้วยความที่เราก็ปั่นจักรยานกลับบ้านทั่วไปแต่เราก็แบบไม่ได้สังเกตการอะไรเนาะแล้วแบบผู้ใหญ่เขาคุยกันอ่ะเหมือนผู้ใหญ่บ้านเขาประกาศว่าเออมีงานมีจัดงานศพไอ้เราก็เลยแบบคิดในใจเอ๊ะใครเสียญาติใครเสียหมู่บ้านก็เล็กๆแล้วคนมักจะรู้จักกันนะแล้วเราก็แบบเด็กน้อยเนาะเราก็ถามผู้ใหญ่ใครเสียใครเสียญาติใครอะไรอย่างเงี้ยแบบ ตามภาษาเด็กทีเนี้ย ด้วยความที่ ผู้ใหญ่เขาแบบ ด้วยความเชื่อของคนโบราณและคนอีสานอ่ะเขาบอกว่างานศพอ่ะเด็กไม่ควรไปแต่ด้วยความที่เราเป็นเด็กอ่ะอย่าไปเก็บกาลพฤกษ์ ทุกคนน่าจะรู้แบบเวลางานศพอ่ะเขาจะมีพวกกาลพฤกษ์แบบโยนเหรียญอ่ะเออนั่นแหละเราก็อยากเก็บอ่ะเราก็อยากรู้ว่าเอ้ยญาติใครเสียญาติเราก็ปั่นจักรยานนั่นแหละแล้วก็มีคนบอกว่า เนี่ย ลูกของผู้ใหญ่เนี้ยหมู่บ้านหลังเนี้ยเขาลูกเขาเสีย เขาบอกว่า ตายท้องกลม จูก็เลยไปถามว่าแบบถามผู้ใหญ่เขาว่าเอาไปทำอีท่าไหนทำไมถึงตายล่ะแบบ ทำไมถึงตายท้องกลมเห็นว่าแบบได้ข่าวว่าเด็กใกล้คลอดแล้วนี่แบบท้องตั้ง7 เดือนแล้ว7-8 เดือนใกล้คลอดแล้วนี่ก็บอกว่าโดนรถ10 ล้อชนตอนที่แบบว่าชนหน้าโรงเรียนก็คือชนที่หน้าโรงเรียนของจูนแต่วันนั้นเหตุการณ์นั้นจูนก็อยู่แต่จูนแค่ไม่รู้ว่าเป็นคนในหมู่บ้านของจูนอะที่โดนชนเว้ยก็คือเขาขี่มอเตอร์ไซค์จะไปจ่ายตลาดตอนเย็นๆแล้วมันดันมีรถ10 ล้อแบบหักเลี้ยวแล้วดันมองไม่เห็นเพราะมันเป็นมุมแคบแบบเล็กๆไงก็เลยแบบชนแล้วเขาก็แบบ ตาย ก็คือตายเขาเรียกว่าทั้งตายโหงด้วยแล้วก็ตายท้องกลม ไอ้ทีเนี้ยความเฮี้ยนคืออยู่ว่าแบบ คือ7 วันกว่าจะเผาอ่ะจูนก็ไม่เข้าใจเลยด้วยความที่เด็กอ่ะคือคนโบราณอ่ะคนอีสานอ่ะคือตามหมู่บ้านอ่ะสมมติบ้านเจ้าภาพอยู่หลังนี้ แล้วเวลาเขาจัดงานศพอ่ะเขาจะปักคล้ายๆเหมือนธงอ่ะไม่รู้เหมือนกันเขาปักธงตามทางอ่ะไอเราก็แบบพี่เลนไอเราก็แบบไอ้ที่มันธงอะไรวะเนี่ยใครมาปักธงอะไรทำไมเขาต้องปักตามทางแล้วมันแบบมันปักแบบเยอะมากอ่ะแบบเป็นทางแบบเป็นธงที่ปักไปถึงวัดเลยไอ้เราก็ไปดึงเล่นด้วยความที่เด็กน้อยไม่รู้เรื่องก็ไปดึงเล่นแล้วทีเนี้ยก็แบบโดนดุว่าเฮ้ยอย่าไปดึงเล่นเพราะว่าคนโบราณเขาถือกันเพราะว่าการที่เขาปักไว้งั้นมันเหมือนแบบเป็นการนำทางเขาไปสู่วัด เพราะว่าคนที่เขาตายไปอะเหมือนเขาแบบ เขาไม่รู้ทิศทางก็เลยต้องปักธงไว้ให้เขารู้ทิศทางว่าเออไปทางนี้นะบ้านเขาอยู่ตรงนี้นะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบเออแล้วก็แบบไม่ได้เอะใจคืนวันแรกก็เฉยๆปกติเราก็แบบ เราก็ไม่ได้ไปงานเขาเท่าไหร่เพราะเขาอะงานเขาค่อนข้างกันเด็กไม่ให้เด็กไปเพราะด้วยความที่เขาตายโหงด้วยแล้วก็ตายท้องกลมมันเลยแบบคนโบราณเขาถือกันนะไม่ให้เด็กน้อยไปแต่เราก็แบบดันทุลังอะอยากไปไงเออไปแล้วเป็นไงก็ วันเผาอ่ะ สิ่งที่รู้สึกได้ของความเฮี้ยนก็คือถ้าปกติเราเห็นวัดทั่วไปใช่ไหมเวลาเราเผาอ่ะมันจะเป็นเหมือนเมรุใช่ไหมคือแบบเราจะเอาโลงศพอ่ะเข้าไปในเมรุ แล้วมันจะเผาแบบเผาปิดก็คือจะมองไม่เห็นแต่ด้วยวัดของจูนที่เผากันอ่ะเขาเผาแบบโบราณมากเผาแบบเปิดอ่ะก็คือท่อนไม้อ่ะวางแบบเป็นชั้นๆอ่ะแล้วเอาโลงศพตั้งไว้ท่อนไม้อ่ะแล้วก็เผาอย่างนั้นเลยคือเผาแบบอย่างนั้นแบบโจ่งแจ้งเลยอ่ะ
อืม เผาเหมือนเกมออฟโทนอย่างนั้นเลยใช่ไหมขึ้นขึ้นขึ้นไฟเผา
แล้ว โห ใช่เผาแบบขึ้นอย่างนั้นแบบสดๆเลยแล้วด้วยความที่แบบโหคือวัดอ่ะ
สด
คือแบบทางขึ้นวัดจุนก็กลัวแล้วคือทางขึ้นวัดมันเป็นเขาเรียกว่าสุสานอ่ะแบบสุสานแบบ สุสานเขาเรียกว่าไงแบบคนเวลาแบบใครเสียชีวิตเขาก็จะมีแบบ อัฐิมาวางไว้แบบตามทางแล้วก็จะมีต้นสักแล้วก็จะมียักษ์สองตัวแล้วก็จะแบบ ทางขึ้นก็จะเป็นป่าหมดเลยเป็นป่าสักหมดเลย แล้วแบบเงียบเย็นแล้วคิดดูไปงานศพอย่างนั้นน่ะ น่ากลัว แล้วแบบด้วยความที่เราก็เด็กอ่ะเราอยากได้กาลพฤกษ์แหละแต่จูก็ไม่เข้าใจว่า ทำไมถึงผู้ใหญ่เขาบอกว่าเวลาเราไปงานศพทีไรอ่ะกลับมาต้องอาบน้ำแต่เราก็ไม่เชื่อเว้ย คือเราเด็กอ่ะเราไม่เชื่อว่า
ๆอืม
ก็แค่งานศพทั่วไปเราจะไปเชื่อทำไมวะแบบทำไมต้องอาบน้ำทำไมเหรอแบบ
อ่าไม่กลัวไม่กลัวว่างั้นเถอะ
เราเผา ใช่ไม่กลัวก็คือแบบเผาไปแล้วมันก็เป็นขี้เถ้าเป็นฝุ่นแล้วไงอ่ะมันมาติดตัวเราหรือแบบมันมีกลิ่นตามตัวเราแล้วทำไมเราจำเป็นต้องอาบน้ำหรอแต่คนแก่เขาบอกต้องอาบเว้ยยิ่งเป็นเด็กอ่ะยิ่งต้องอาบ เพราะว่างานศพอย่างเงี้ยเขาไม่ให้เด็กไปมันเขาว่ามันเฮี้ยนมันเด็กบางคนจิตไม่แข็งพอผู้ใหญ่เขาเลยไม่ให้ไปแต่เราก็เออเนาะตามภาษาเราก็อยากไปแล้วทีเนี้ย
จริงๆคือเรางกนั่นแหละจะไปเก็บตังค์
<laughs> ใช่ส่วนหนึ่งก็แต่แล้วพื้นก็น้อยอยากได้อันนี้พอตกเย็นมาเผาเสร็จก็คือแบบผู้ใหญ่เขาก็นั่งกินเหล้ากันดื่มกันนั่งไฮโลไฮโลแล้วก็ทีเนี้ยมันจะมีก๊วนหนึ่งคล้ายๆเหมือนก๊วนเด็กวัด ก๊วนเด็กวัดของเขาอ่ะ เขาจะมานั่งพูดคุยกันว่าเฮ้ยเฮ้ยพวกมึงอย่าดื่มอย่าดื่มหนักนะเว้ย จูก็เลยมานั่งคิดว่าทำไมถึงเขาไม่ให้ดื่มหนักกันเพราะว่าพอประมาณตีสี่ตีห้า เขาปล่อยให้เผาไปเลยอย่างนั้นแบบจางๆใช่ไหมตีสี่ตีห้าเขาต้องไปเก็บกระดูกกัน แต่ด้วยความที่แบบ คนอีสานนะเนาะ มัน ไปวัดป่าแล้วเดินตอนตีสี่ตีห้าแล้วไปกันอยู่ประมาณ5-6 คนอะ คือมันก็น่ากลัวอยู่แล้วอะแล้วยิ่งรู้ว่าเขาตายท้องกลมแล้วตายแบบตายโหงด้วยอะ โคตรเฮี้ยน แล้วคืนแรกๆอะที่แบบจูนรับอะรู้สึกไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่ามันทุกคนมันคึกคืนเนาะมันงานศพทุกคนมันก็จัดสังสรรค์เฮฮาดื่มโศกเศร้ากันไปแบบไว้อารมณ์ไว้อะไรแล้วก็แบบไม่ได้อะไรแต่ผ่านแบบ หลังวันที่สอง เริ่มมีอาการคือคนในหมู่บ้านเริ่มคุยกันแล้วแบบ เฮ้ยมีใครรู้สึกอะไรแปลกๆบ้างไหมมีใครแบบมีอาการแปลกๆอะไรไหม แล้วจุนก็เลยถามแม่จุนว่าแม่ คนเขาเป็นอะไรกันนะทำไมถึงคนเขาแบบ แห่กันไปทำบุญกันอ่ะแบบ โห แม่แห่ทำบุญก็แย่ละเล่นมาทุกบ้านเลยเนี่ย คิดว่ามาขอสัมภเวสีซะที่ไหน นี่ก็เลยถามแม่แม่เขามาขออะไรอ่ะก็เข้าใจอยู่แหละเขา แบบท้อง7 จะ 8 เดือนกว่าแล้วมันก็ใกล้คลอดแล้วนะอีกไม่นานมันก็ได้คลอดแล้วเขาก็คงแบบอยากได้เสื้อผ้าเด็กน้อยอยากได้นู่นอยากได้นี่ก็คงมาเข้าฝันตามหมู่บ้านน่ะ ก็เข้าใจอยู่ว่าแบบ ว่าตายเฮี้ยนแต่ก็ไม่คิดว่าเฮี้ยนนานขนาดนี้คือเขามาถึงขั้นแบบ จุนนอนอยู่แล้วมันได้ยินเสียงเหมือนคนมาเคาะประตูอะแล้วมาร้องเพลงกล่อมเด็กอะมาร้องแบบ แบบเพลงอะไรก็ไม่รู้อะด้วยความที่เราก็แบบแม่แม่มันเสียงอะไรแม่เปิดเพลงอะไรกล่อมน้องเพราะจูนมีน้องสาวจูนก็คิดว่าแม่เปิดเพลงกล่อมน้องสาวนอนแม่บอกไม่ได้กล่อมบอกแม่แล้วใครมันทำอะไรแปลกๆกับแบบทำไมมันมีเสียงเพลงมันมีคนร้องไห้เหมือนเสียงเด็กน้อยแบบวิ่งไปวิ่งมาบอก เออนั่นแหละนอนน้อยไปเถอะ นะ ผู้ใหญ่เขาก็ไม่ค่อยเล่าอะไรให้เราฟังเนาะด้วยความเราเป็นเด็กเราก็แบบอยากรู้อ่ะเราอยากรู้อยากเห็นว่ามันเกิดอะไรขึ้นอ่ะเราแบบ เราได้ยินเสียงคนเดินเราได้ยินเสียงคนวิ่งเราได้ยินเสียงหัวเราะได้ยินเสียงเด็กร้องไห้แบบ คือทุกบ้านอ่ะคือทั้งแถบหมู่บ้านอ่ะคือได้ยินกันหมดแต่เราก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นคือแบบเหมือนเขา แบบมาขอแบบมาขอตามบ้านๆแบบว่าเฮ้ยช่วยทำบุญให้หน่อยคือลูกอยากได้ เอ้เขาเรียกไงแบบอยากได้เสื้อผ้าเด็กอยากได้ของเล่นเด็กก็เลยแบบแม่ก็เลยมาเล่าว่าเออวันหลังอ่ะได้ยินเสียงอะไรดึกๆอ่ะก็อย่าไปรบกวนก็ปล่อยไปเพราะว่า ยังไงเราก็จะทำบุญให้เขาตอนเช้าอยู่แล้วแต่แบบตอนนั้นอ่ะเวลานั้นน่ะมันก็อย่าไปโจ่งแจ้งขนาดนั้นถ้าเขาโผล่ขึ้นมาอย่างเงี้ยใครมันจะอยู่อะตอนนั้น
อืม เพราะว่าผีตอบมาอย่าไปร้องทัก อย่างนี้ใช่ไหมเดี๋ยวจะเข้าตัว
ใช่ ใช่อ่ะ ใช่ด้วยหมู่บ้านจูนคือค่อนข้างเออมันไม่ใช่มีแค่ผีไตโหงมันมีแบบ หลากหลาย หลากหลายอย่างมากอ่ะด้วยคนอีสานอ่ะเขาเล่นไปมั่วซั่วมากอะเล่นแบบลองของลองผิดลองถูกบ้างเงี้ยแล้วเราก็แบบเด็กน้อยไม่รู้ก็บอกว่าอย่าไปถ้ามีใครทักหรือมีถ้าแบบนอนนอนอยู่มีใครพูดว่าให้ออกมานี่หรือไปนู่นไปนี่ก็อย่าไปขานตอบนะแล้วก็บอกว่า ถ้ามีคนบอกว่ามานี่มามานี่มาอย่างเงี้ยก็อย่าไปตอบเขาว่า ไปด้วยหรือเดินตามเขาอย่าไปเขาบอกคือผู้ใหญ่เขาเตือนเราด้วยความเด็กเนาะผู้ใหญ่เขาก็บอกว่าไอ้พวกเนี้ย จริงๆแล้วอ่ะมันคือพวกผีที่เขามาทักน่ะ คือเขาเรียกว่าแบบเขาจะมาดึงเราไปด้วยให้เราอยู่เป็นเพื่อนแต่ด้วยความที่แบบเราก็เด็กเนาะเราก็ดีที่เราไม่ได้ขานตอบมันเหมือนเข้าข่ายแบบเขาเรียกไงแบบ
อ่า
นอนไหลตายอ่ะ แบบนอนไปแล้วก็แบบไม่รู้สึก
อ่าโดนดึงวิญญาณไป
ใช่โดนดึงก็คือเขามาเรียกให้เราไปอยู่เป็นเพื่อนอะไรเงี้ยก็เลยบอกแม่ว่าแม่หูมันหนักขนาดนั้นเลยเหรอทำไมถึงแบบคนในหมู่บ้านแบบ ต้องแห่ไปทำบุญคือตื่นรุ่งเช้ามาคือแบบจูนตักบาตรตอนเช้าจนเห็นทุกคนแบบ อ๋อทุกคนซื้อของเล่นกันหมดเลยนี่หว่าจูนก็เลยอ่ะหนูให้ของหวานแล้วกันก็เด็กน้อยอะเนาะเราไม่รู้จะให้อะไรเขาอะแบบ คือเรารับรู้สึกได้ว่า เฮ้ยแบบเขาไม่ได้คิดจะมาทำอะไรเราหรอกเขาแค่มาขอนิดๆหน่อยๆเพราะแบบเออหนูมานั่งคิดแล้วหนูก็สงสารเขาจริงๆแล้วแบบ คือไม่คิดว่าแบบเด็กที่แบบจะได้แบบ อีกนิดเดียวก็จะได้ลืมตาอ้าปากดูโลกแล้วอะกลับแบบไม่มีโอกาสตรงนั้นอะแบบเศร้ามากอะ นั่นแหละค่ะแบบก็เลยทำบุญให้เขาก็เฮี้ยนอยู่ประมาณ1อาทิตย์เต็มเต็ม เต็มเต็ม
ก็ขึ้นมาร้องเพลงมาทำให้เรานอนไม่หลับอยู่งี้
ใช่มาร้องเพลง ใช่ค่ะแบบทุกคนในบ้านเป็นหมดทุกคนวิ่งหาพระหมดเลย
อาทิตย์หนึ่งเต็มๆเลยเหรอ
วิ่งหาทำบุญอาทิตย์หนึ่งเต็มๆค่ะ มันเฮี้ยนถึงขั้นแบบคนที่ไปเก็บกระดูกยังโดนหรอกยังโดน คือเหมือนเขาเหมือนยังไม่อยากจากไปคือจากรู้สึกได้ว่า เขายังไม่อยากจากไปเหมือนเขาพะวงคนที่บ้านหรือเป็นห่วงคนที่บ้านหลากหลายอย่างไง มันการที่คนเราจะไปแล้วอ่ะมันเหมือนต้องทำให้ใจเขารู้สึกปล่อยวางถ้าเขายังรู้สึกว่าเขายังไม่อยากปล่อยวางตรงนั้นเขาก็ยังจะไม่อยากไปไหนก็ยังจะวนเวียนอยู่กับพวกเราไปเรื่อยๆ แต่จูนก็เข้าใจว่าจูนก็พิเรนพอสมควรแบบคือจูนไปดึงธงเล่นอันนี้ยอมรับว่าจูนไปขอโทษไปขอขมาเขาเลยว่าเออหนูขอโทษนะที่หนูไปดึงธงเล่นเพราะหนูไม่รู้ว่ามันคือการนำทางเขาไปวัดแล้วหนูก็ไม่รู้ว่าเออแบบอาบน้ำเสร็จไปงานศพเผาเสร็จก็ควรที่จะอาบน้ำไม่ใช่ควรที่จะปล่อยอย่างนั้นเพราะมันเหมือนการคือคนโบราณเขาจะถือว่าการที่เราไปงานศพเสร็จแล้วกลับมาแล้วล้างตัวหรืออาบน้ำอ่ะมันเหมือนเขาเรียกว่าชำระสิ่งอะไรไม่ดีออกจากร่างกาย
สิ่งไม่ดีออกไปอ่า
ใช่ค่ะเขาเรียกอย่างนั้น อันนี้ก็คือเป็นเรื่องเล่าของจูนผีตายโหงก็คือคนในหมู่บ้าน
แล้วเดี๋ยวนี้ยังไปงานศพนี่กลับมายังอาบน้ำอยู่ไหมหรือยังขี้เกียจเหมือนเดิม
อาบค่ะอาบ ต้องดูด้วยว่าเขา มันตายแบบยังไงด้วยส่วนหนึ่งแต่ด้วยคนอีสานนะจูนก็แบบไม่เข้าใจอ่ะคนโบราณเขาก็บอกว่าอย่างงู้นอย่างนี้ก็ไม่ได้อย่างนี้เราก็ต้องฟังอ่ะเราก็แบบไม่รู้ว่าเอออันนี้ควรเชื่อหรือไม่ควรเชื่อบางอย่างมันก็แบบไม่แน่ใจ
อ่า
แต่ถามว่าเชื่อไหมฮะก็ประมาณ50-50เพราะด้วยความที่
อืม
บ้านจูนมันติดอยู่กับทุ่งนาแล้วจูนจะเห็นทุ่งนาตัวเองมีไฟสีแดงๆกระพริบตลอดเวลาพึบพึบแบบแล้วก็หยุดแล้วก็ลอยไปอีกจุดหนึ่งแล้วก็พริบพึบพึบอย่างเงี้ย แต่บ้านจูนเขาเรียกว่าผีเป้า จูก็เลยบอกว่าผีเป้ามันกินแล้วอ๋อมันกินพวกขี้หมาจูก็เลยบอกอ๋อนั่นคือผีเป้าเหรอนี่ใช่ผีเป้าจริงๆเหรอบอกมันนั่นแหละก็เรียกว่าผีเป้าแต่หนูก็
อ้าวมันไม่ใช่พวกหิ่งห้อยหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่า
แต่มันไม่หิ่งห้อยมันต้องเป็นไฟสีขาวสิแต่อันนี้มันเป็นไฟสีแดงแบบกระพริบกระพริบไงแล้วว่าทุ่งนามันทุ่งนากว้างแล้วข้างหลังทุ่งนาก็คือภูเขามันไม่มีเสาไฟตรงนั้นแต่มันมีไฟสีแดงกระพริบอ่ะซึ่งจูก็สงสัยมายาวนานแต่ถามว่าตัวเองกล้าออกไปพิสูจน์ไหมก็ไม่กล้ากลัวอยู่ดี
ตามนา เออ เออนี่ขนาดว่าเจอ เสียงหลอนหูมาแล้วนะยังเชื่อแค่50-50นะแล้วก็คุณจูนนี่ก็ค่อนข้างใจแข็งพอสมควรนะฮะ
คือหนูคิดว่าถ้าเขามาดีอะหนูพร้อม แบบให้อะไรกับเขาไงก็เบื่อถ้าเขาต้องการโอเคอยากให้เราทำบุญให้เราก็จะทำบุญให้เขาคือเขาไม่ได้มาเพื่อจะมาอาฆาตแค้นเราเราไม่ได้ทะเลาะอะไรกับเขาหรือโกรธอะไรกันอะคือถ้าเขามาอย่างเงี้ยหนูเชื่อว่าขอมาแบบภาพดีๆ ถ้าจะมาขอส่วนบุญจะทำบุญไปให้แต่อย่ามาบ่อยทำให้แน่นอนขอแค่แบบมาแบบสภาพดีๆไม่ต้องมาแบบเสียงหรือมาหลอกหลอนหรือมาเข้าฝันยังไงไม่เอาแบบขอแค่ส่งซิกอะไรสักอย่างให้เรารู้สึกตัวได้นั้นก็พอค่ะ
ก็เหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นที่หมู่บ้านของ น้องจูนเรานะครับผมก็
ที่จังหวัดเลย
ที่จังหวัดเลยก็บอกเลยว่าค่อนข้างน่ากลัวเลยทีเดียวนะสำหรับเรื่องนี้ขออนุญาตฟัง feedback นิดนึงจากเพื่อนๆที่เราได้รับฟังนะเอาเริ่มจาก Uncle เบนก่อนแล้วกัน
คือจุนเล่าแล้วจุนขนลุกจริงนะเนี่ย
Uncle เบนฟังเรื่องนี้แล้ว รู้สึกยังไงบ้างฮะกับ
ก่อนเลยใช่ไหม
เหตุการณ์ในครั้งนี้
เออจริงๆถ้าฟัง ผมไม่รู้สึกว่ากลัวนะแต่รู้สึกว่าพี่จูนพูดจริง รู้สึกนั้นนะ ว่าแบบ เออที่ผมไม่รู้สึกกลัวเพราะว่าที่เขามาเขาไม่ได้มาทำร้ายพี่จูนไงอืม ผมก็รู้สึกแบบนั้นถ้าแบบเขามาดีผมก็เออ เราก็แบบดีด้วยดีด้วยอ่ะ รู้สึกอย่างนั้นแต่ว่าผมไม่เคยเจอนะ
<laughs> ก็คือเขาแค่มาขอส่วนบุญเฉยๆ ยังไม่เคยเจอใช่ไหม
อืมแต่ผมไม่เคยเจอนะอืม
อ่า โอเคงั้นสายต่อไปเป็นทาง คุณป๊อปจาก PUBG บ้างแล้วกันนะครับฟังแล้วรู้สึกยังไงบ้างฮะ โอเคครับ
50-50ครับพี่ ก็คือ มันฟังแล้วมันก็ไม่ได้น่ากลัวมากอะไรขนาดนั้นอ่ะเพราะว่าเขาก็ไม่ได้จะมาแบบทำร้ายอะไรเขามาดีอ่ะ
คือเขามาดีมาขอส่วนบุญเฉยๆไม่ได้แบบมาคิดร้ายทำร้ายร่างกายกันอะไรอย่างนี้แต่มองว่าก็
ใช่ ใช่ครับ
เรื่องอุบัติเหตุอะนะมันก็เป็นเรื่องที่ พอตายท้องกลมมันก็ดูแบบ ค่อนข้าง
น่ากลัว
น่ากลัวนิดนึง โอเคก็ขอขอบคุณนะครับความคิดเห็นจาก ทาง เพื่อนๆจากทาง MS ชลบุรีทั้งสองท่านด้วยนะครับก็วันนี้ก็ถือว่ามาเปิดประสบการณ์ใหม่ๆนะครับกับฉลามซนในวันฮาโลวีนนะครับผมก็ขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีนะครับในวันฮาโลวีนนะก็ใครที่อยากเจอผีก็ขอให้ได้เจอนะฮะใครที่ไม่อยากเจอก็อย่าไปเจอเขาเลยนะครับผมก็สุดท้ายนี้นะครับเรื่องราวทั้งหมดของเรานะครับผมต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับก็ใช้ความเห็นส่วนตัวแล้วกันเชื่อเรื่องไหนไม่เชื่อเรื่องไหนก็ แล้วแต่ใจคุณคิดนะครับวันนี้พวกเรานะครับ MS ชลบุรีนะครับผมก็ต้องขออนุญาตลาทุกท่านไปก่อนนะครับ อีเวนต์หน้าเราจะมีเรื่องอะไรมาเล่ากันอีกเดี๋ยวเราติดตามชมกันใหม่ครับวันนี้ทุกท่านก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ